มาก
ค่ะ
ครับ
น้องออฟนะครับค่ายฮักดีและขอบอกว่าพี่เอาสักเพลงไหมสักหน่อยไหม
อ่า
เออก็น่าสนนะ
ค่ะ
แต่ต้องฉีกแนวนะพี่เปลี่ยนแนวนะพี่
ครับ
แนวออกเพื่อชีวิตแนวออก สร้างสะท้อนปัญหาสังคมนิดนึง
อ่า
แล้วก่อนหน้านั้นน่ะแบบไปไล่แย้เป็นแนวสนุกสนุกใช่ไหม
เรานี่เข้าป่าเข้าดงสนุกสนานเซนเบิร์ดปีเมียฮาวไปไรแง่ไปไรแง่ไปไรแง่
ไปไล่แย้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เพลงนี้ เพลงนี้เนี่ยเพลงนี้ผมได้ยินมาตั้งแต่วัยรุ่นจน
เอ๊ะ
เดี๋ยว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 คือบอกภาษาอีสาน
เอากลับไปไงยุทธท่านสารคามครับผม
โอ้
ก็สมัยนั้นผมร้องเพลงอยุตะวันแดงกับได้ยินไปเลยเนี่ยนี่ดู
อ๋อ
ตั้งแต่วัยรุ่นจนเดี๋ยวนี้จนสีเทาแล้วครับผมเลย
นี่น้องคริสเขาพูดภาษาอีสานเนี่ยเป็นหลักนะ
ครับครับ
ภาษาอังกฤษนี่เป็นภาษาที่สองของเขา
โอ้
ค่ะ <laughs> ก็เลยแบบว่า
สุดยอดสุดยอด
คุยกันรู้เรื่องเลยใช่ไหมอันนี้พี่ๆทั้งสามคนนี่ก็เป็นคนอีสานเหมือนกัน
ครับผม
ใช่ครับ
จากจังหวัดไหนกันบ้างคะเนี่ย
ของผมนี่จะอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดใช่ไหมแล้วพี่เอ็มกับน้องกัส
ครับของผมกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ก็
ผมก็ร้อยเอ็ดครับ
อ๋อ
เออคนละเอ็ดก็รอแต่นะ
นั่นแน่
คนสารคามกับเราคือกัน
เอ้ยแน
เดี๋ยว่
นะคะ
ได้ทางฮักดีกับคนสารคามเนี่ยครับ
นี่
อ๋อครับ
ในห้างคนสารคาม
เออ นี่อยากเป็นคนอีสานบ้างจะได้สวยบ้าง <laughs> นะคะอ่ะเมื่อกี้
สวยอยู่แล้ว
พูดถึงว่าเพลงเนี่ยหลังจากที่ก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะที่เราจะมีเพลงไปไล่แย้มีเพลงอะไรสนุกสนุกเยอะแยะเลย
ครับ ครับเพลงสนุกสนาน
ครับ
นะคะผ่านมากี่ปีแล้วคะ
10 กว่าปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย 10 กว่าปี
ครับ
ใช่ไหมอย่างที่
ตั้งแต่ดีเจยัง
เป็นวัยละอ่อน
ละอ่อนอะละอ่อนอะละอ่อนอะ
ครับแม่น
ใช่ไหม แล้วพอมาแบบผ่านมา10 ปีก็ต้องเปลี่ยนแนวเลยนะคะ
ครับ พอดีในห้างก็บอกว่าพี่ ลองเอาเพลงสะท้อนปัญหาสังคมไหมปัญหาเรื่องยาเสพติดมันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งแก้ยิ่งยุ่งยิ่งแก้ยิ่งเยอะ
อ่า อ่า
ยิ่งปราบยิ่งเยอะ
ค่ะ
ประมาณนั้น
ทีนี้คือเพราะอะไรถึงเปลี่ยนแนวเพลงเป็นเพราะแบบตัวความคิดความคิดของตัวพี่เองก็เปลี่ยนไปแล้วสิ่งที่อยากนำเสนอก็เปลี่ยน
ตัวเราก็โต ตัวเราก็โตขึ้นด้วย
อ่
ครับ
และอยากนำเสนอว่าเพลงว่าเอ้ยลูกวันศิลป์เนี่ยเขาเป็นเด็กดื้อ
า
ครับ
ค่ะ
เขาเป็นเด็กเกเรเขาเป็นเด็กเลี้ยงยาก
อืม
เกิดวันพระวันโกนวันพระเนี่ยเลี้ยงยาก
อ่า
ถ้าเลี้ยงดีก็ไปดีถึงด็อกเตอร์เลย
ครับ
ค่ะ
ถ้าอีกไปอีกสายหนึ่งก็สาย dark สายดำไปเลยสายเทาไปเลยประมาณนั้น
อ๋อเป็นอย่างนั้นนั่นเองเนาะ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าถ้าเรามีเพลงสร้างสรรค์สังคมไว้สักเพลงในห้างในค่ายของเรานี่จะดีไหมเสี่ยออฟบอกว่าพี่
ค่ะ
ผมก็อยากทำอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกหมายว่าให้ลูกให้หลานได้
อืม
ค่ะ
จดได้จำว่าเฮ้ยเราได้สร้างผลงานเพลงดีๆบ้างนะไม่ใช่ว่าจะส่งจะโจ๊ะอย่างเดียวจะบ้าอย่างเดียวจะมันอย่างเดียวมีสาระบ้างประมาณว่าลูกวันศิลป์ลูกวันศิลป์คือเพลงดีมีสาระสะท้อนปัญหาสังคมของค่ายฮักดีและขอครับผม
ครับผม
แล้วใครเป็นคนแต่งคะเพลงนี้
นี่โปรดิวเซอร์
อ่าพี่เอ็ม
พี่เอ็ม
อ๋อ
เป็นโปรดิวเซอร์
เหรอนี่พี่เอ็มเหรอคะ
เป็นคนคิด
ครับ
เป็นคนหา เรื่องราว
อื
อ๋อ
ที่จะให้มาถ่ายทอดแต่ว่าส่งให้อาจารย์
สัญลักษณ์บอลสีแต่ง
สัญลักษณ์บอนสี
อ๋อเป็นคนคิดเข้าโครงเรื่องขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นคนแต่งคนนี้เป็นคนคิดความคิดเริ่มต้น
ค่ะ
พล็อตคิดพล็อต
จากคนนี้คิดพล็อตเรื่องเพลงว่า
พล็อตเพลง
อ่า
เฮ้ยลูกวันศิลป์เป็นอย่างนี้นะพี่มันดื้ออย่างนี้นะเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ไปเจอเหตุการณ์อะไรมาหรือเปล่าถึงคิดพล็อตแบบนี้ขึ้นมาได้
ก็ประมาณแบบ เห็นคำโบราณที่เขาพูดกันว่าไอ้ลูกวันศีลมันพูดยากมันดื้ออะไรประมาณนี้ครับ
ดื้อ
ครับ
บอกไม่ฟังอะไรประมาณนี้
อืม
เป็นชื่อคนเหรอ
แล้วรวมแล้วมาผนวกกับปัญหายาเสพติดมันเยอะ
ค่ะ
ครับ
ก็เยอะจริงด้วยแหละ
ค่ะ
อืม
ทุกบ้านทุกซอยไหนไหนบอกไม่มีไงมีทุกที่
อ่าก็ยังมีอยู่
ครับ
ใช
เนาะอย่างเงี้ย่ นะคะเป็นชื่อคนเหรอคะลูกคนศีล
ไม่ใช่ครับเป็นชื่อแบบไม่ใช่ชื่อคน
เป็นการเรียกแทนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นเรียก แทนใช่ครับ
เด็กที่เกิดวันพระ
เป็นเกิดพระ
เขา
วันศีลวันพระ
วันโกน
อ๋อ
วันโกนวันพระ
เหรอคะ
และอีสานก็ลูกวันศีล
อ๋อเป็นอย่างนั้นนั่นเอง
เหมือนลูกเทวดาประมาณนั้นประมาณ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
นั้น
อ๋อเป็นอย่างนั้นนั่นเองใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันก่อนดีกว่าแม่น้องคริสแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อ
ประมาณนั้น ครับผม ใช่
ถึงที่มาที่ไปแล้วก็คุยกันถึงเรื่อง
ได้ครับ
MV เพลงนี้ด้วยเนาะค่ะ
ครับ